สำบายดีพี่น้องสำบายดีป้าลุงเนาะตอนนี้เฮาก็มา มายังวะบ่บ่มิง
มาสุรประทาน
เอ๊ะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิร์สกุทุกคนได้จ้ะมื้อนี้พาบ่าวไหมกับบ่าวต้นกล้ามาสุรประทานพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
พาเพิ่นมาเบิ่งชลประทานบ้านบ่าวมิงหั่นน่ะ ให้เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องสิพาบ่ไม้สิพาเลาะกับบ่มิงเนาะบ่มิงเพิ่นสินั่งถ่ายนี่เพิ่นยังเมื่อยอยู่พี่น้อง
ยังเมื่อยอยู่พี่น้อง
เพิ่นสิถ่ายอยู่นี่เนาะไปสิพาย่างเลาะข้าไปเบิ่งนะพี่น้อง
เดี๋ยวที่ไปน้ำลังพี่น้อง
บ่ต้นกล้า
ต้นกล้าไป
<laughs> บ่ต้นกล้าเพิ่นก็ ยืนวี่เพิ่นฮ้อนแห้งนะพี่น้อง
โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อันนี้พี่น้อง ส่วนนี้เป็นน้ำเนาะ น้ำก็เป็นตาลินอยู่เด้อพี่น้อง บรรยากาศ ชลประทาน
เร็วๆโคมาโดดน้ำโค
ตากล้องเฮาเพิ่นก็เลยขึ้นไปเทิงนะพี่น้องตากล้องเพิ่นสิโดดน้ำโซ่เนาะ
มันที่โดดให้เบิ่งนะพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นโดดใกล้ๆไว้
เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปใกล้เนาะ ฮ้อนอยู่บ่หรือว่าหนาว
เย็นเย็นเย็น
เย็นดี นี่พี่น้องนี่ส่วนนี้เป็นชลประทานของบ้านบ่าวมิงเนาะพี่น้อง บรรยากาศ ฝนบ่ตกนะน้ำก็บ่ไหลนะพี่น้อง แห้งเนาะ เพิ่นก็ได้ลิ้นอยู่ผู้เดียวเพิ่นนี่เนาะพี่น้องนี่
เพลงใหม่ชิมาไทยอยู่นี่ได้เพลงใหม่นะ เพลงใหม่บ่ อาจะไปไทยนี่
บอกว่าหน่อยไหม
บ่ไหมจะมาโดดบ่
ข่อยบ่โดดข่อยข่อยอั่นยันหนาว เด้อพี่น้อง เพิ่นจะเล่นผู้เดียวเพิ่นแบบเหงาๆเนี่ยนะผู้เดียวเพิ่นนะพี่น้องบ่มีคนเล่นนำ บ่ต้นกล้าก็บ่ได้ลงไปเล่นนำเพิ่นเนาะ
พาพี่น้องไปเบิ่งพญานาคพี่น้อง
บ่ไม้สิพาทุกคนไปเบิ่งพญานาคนะพี่น้อง
อุ้ยตกใจเบิด ตกใจเบิดไก่นี่ เอออยู่ไก่โอ้มันใส่
เด้อพี่น้องพญานาคเนาะ
เห็นแล้วโอ้ย
พญานาคสองตน
เห็นยัง พญานาคสองตน เข้าก็มาถือเบาไม้โอ้ย นี่รูปปั้นพญานาคพี่น้อง จักปีแล้ววะเนาะ
สร้างมาได้ประมาณ สามสี่ ปี
แม่นบอก
ข่อยคิดว่า
เขาสร้างรูปปั้นพญานาคไว้แคมหัวพี่น้อง
แกมสุลประทานเนาะห่วย มันเป็นห้อยปังเนาะ สิพามาเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องขออนุญาตอ่าเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตนำหลายๆเจ้าของรูปปั้นเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเด้อพี่น้อง
ก็อาจสิหลายปีเติบอยู่เพราะว่าจนเฒ่าเฒ่า
มืดเนาะพี่น้องทางนี้สิพามาเบิ่งทางนี้มันแจ้งๆไงมันมืดทางนี้มืด
จะไปดูปั่นไว้สัญลักษณ์ว่าว่าหยังวะบ่จักโอ้ก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เอิ้นว่าสัญลักษณ์ของพญานาคนะพี่น้องที่เพิ่นมาลิ่นน้ำอยู่ที่ชลประทาน
เออ
บ้านนาห้อยปังบ้านเบามิงเองนะพี่น้องนี่เบิ่งสภาพจากการสร้างเนาะประมาณบ่ต่ำกว่าห้าปีได้นะพี่น้องเบิ่งจากก้อนหินเนาะพี่น้อง
นี่บ้านเรามีเลย ได้ดอกครับ
ยันกลัววะ
ประมาณสี่ห้าปีจ้ะเนาะสร้างได้ประมาณสี่ห้าปีเลย
แล้วก็สิไปถามเบามิงเนาะว่าเพิ่นได้สร้างขึ้นจักปีแล้วพี่น้องตัวนี้เนาะตอนนี้กลับมาถามเบามิงอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ
ยูทูบเบอร์ใหญ่พี่น้องเลย
เด้อพี่น้องอ้าย
ไปได้ทุกกันเลยนะ
เด้อพี่น้อง
จะไปเฮ็ดเอียงมาอ่ะสองคนน่ะ
เฮ้ยเช็ดคอแล้วดิ
บ่บ่มิง ค่อยค่อยขอถาม
เช็ดคอแล้วนี่เช็ดคอแล้วนี่
จะถือคมคืนเหรอพ่อบอกไหม
บ่บ่มิงค่อยขอถามจ้ะเนี่ย
เออ
อันพญานาคเพิ่นได้สร้างขึ้นมาประมาณจักปีแล้ว
ประมาณหกห้าหกปีพี่น้อง
อ๋อ
หกปีประมาณ
เห็นบ่
เฮ็ดพญานาคเฮ็ดที่แรกเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดพร้อมกันกับชลประทานอยู่บ้านบ่าวมิงโดยแล้วก็ตาตาพญานาคพ่อบ่าวมิงเพิ่นสิลักเอาหมากบีของบ่าวมิงตะกี้บ่าวมิงยังน้อยก็เล่นหมากบีอะนะเพิ่นก็เฮ็ดตาพญานาคบีอัน
เห็นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
มีแตะควายบ่
ตาตาแม่แม่นบีใหญ่นะ
แม่นบ่อันจักปีก็จะว่า
อืม
หกเจ็ดปีแหละ
หกเจ็ดปีเออต้นกล้วยเบิดหลายต้นเติบเนาะ
อ้าว
เอาปีอยู่ในต้นกล้วย
อันบ่าวต้นกล้าเพิ่นก็
บ่มุกบ่หาพาหมู่เครียด
<laughs> อาจจะงงไปหมดเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยตากล้องเฮาอันตากล้องอัน
โดดน้ำยังบ่มา
โอ้ยกำลังหามัดหาเม่นอยู่
โดดน้ำเป็นผู้เดียวอยู่พี่น้อง
กำลังหามัด
บ่ไหมก็อยากโดดอยู่ได้หากมันบ่มีหมู่โดดหั่นน่ะ
เก่งๆอยู่บ่ไหมกะจากโดดแน่บ่โดดแน่นะพี่น้อง
เดี๋ยวข้อยก็พาเพิ่นโดดนะพี่น้อง
แล้วยังกลับไปกลับมาเราหาหมูลงน้ำสายตามาไกล
เดี๋ยวพี่น้องมาฟังบ่าวต้นกล้าเป็นร้องเพลงเนาะ
น้องลืมได้ลงโยโย
นั่นนั่น
เออ
โยจากลง
พี่น้อง
อยากโดดน้ำก็บ่บอก
แล้ว
อยากโดดน้ำก็มาบอกกันนะพี่น้อง
เนาะ
น้องลืมได้ลงเปลี่ยนสีผมเป็นแดงแล้วนี่
ให้เพิ่นฟังร้องเพลง นั่นดิเพิ่นร้องเพลงให้ฟังเนาะพี่น้อง
อย่ายุบสีเขียวอย่างดี
ว่าย
อืม
แต่ก่อนกี้เคยกินกับแกงหน่อไม้
เจ้ากินยายุบแกงหน่อไม้ผู้
บ่ค่อยลอกไปซื่อๆมันมันแบบว่า
กินยายุบกับแกงหน่อไม้บ่ต้องการ
มันมันคล้องกันนะก็เลยว่า
มันสิเคาะหม่องใด
แล้ว <laughs> จักแหละ น้องไห้ใต้ต้นสมอ
เฮ้ยต้นทุนมอนะพี่น้อง
ดินโอ้ยบ่แม่น
อืออันนี้มันต้นหยัง
ใต้ต้นสมพอ
เออใจซี่ก็ว่าไป
ใจดำแท้หนา
เพิ่น
ลืมนาลืมแกงหน่อสม
เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีเพลงบ่ต้นกล้าได้พี่น้องจังน้อยนี่บ่ต้นกล้าก็สิฮ้องเพราะบ่ต้นกล้า
ลืมหน่อไม่สม
บ่ไม้ก็เพราะบ่ไม้ก็สิฮ้องคือกัน
ปิ้งเขียดหมู
บ่ไหมก็สิเอาจากเพลงเนาะ
กินกับหน่อไม่สม ปะ
เอาเนาะพี่น้อง
ถ้าพังว่าเพลงของบ่าวต้นกล้ากับบ่ไม้ของไผสิอันม่วนกว่ากันพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องตากล้องของเฮาเนาะ ตากล้องเฮาก็ลิ้นน้ำอยู่ผู้เดียวบ่ได้สนกันหยังเลยพี่น้องเอ้ย
เรากำลังพยายาม ตอนนี้เรากำลังพยายามกำลังพยายามพยายามพยายามเห็นยังน่ะ
เอา
ทูไปทูมาน้ำแตกเลยน้ำบักหิน เอาบักหินทูกัน
โอ้ยจึงจึงเป็นเอียงดอกบ่าวต้นกล้ากัน
อยากมืดแน่นอนพี่น้อง
เราเรากำลังทูหาเลขพี่น้องเรากำลังขูดเลข
วะ
ไปลงไปเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง
เนาะ
เอออยู่บ่าวต้นกล้าลงน้ำเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นคนผ่าเด้อ
เออมาตัวกล้าสิฝากสิฟัง <coughs> ตัวนี้
ทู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  เรากำลังพยายาม เรากำลังพยายามเอาหินถูกัน เพื่อให้เกิดแสง แตกเป็นบางผุ แบบในน้ำมีไพ่ลุกขึ้นน้ำแต่เบิ้งเตรียมเบิ้งกันมันยากลมันยากล มันยากล พยายามไปเรื่อยพยายามไปเรื่อย
ทำทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยกำลัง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 สิออกแสงกำลังสิออกแสง
บ่มิงบ่มาเบิ่งนำกันบ่บ่มิง
ออกแล้วพี่น้องออกแล้วนี่แสงนี่
แสงแดดกำลังออก
แสงแดดกำลังออกนี่แสงแดดแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อุตส่าห์ลุ้นมาดนนะ
แสงแดด เราก็พยายาม มันจะเป็นก้อนสบู่ให้เบิ้งพี่น้องถูไปถูมามันจะเป็นก้อนสบู่ให้เบิ้ง นานไปแล้ว
เออเนี่ยพี่น้อง นะท่านาอีก เอานะตอนนี้ บอต้นกล้ากำลัง จะหัวดังๆนะพี่น้อง เรากำลังจะเป็นบ้าต่อไป
เรากำลังจะเป็นบ้าต่อไป
อีกไม่นาน
อีกไม่นานบ้า
บ้าพี่น้องเอาขอขอบใจเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง <laughs> ขอขอบใจหลายๆพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืม กดแชร์ให้บ่าวไม้นะพี่น้อง ส่องแคปสั้นบ่าวลาวนะพี่น้องบ่าวไม้ก็มาเลาะ
ถ้าบอกใจก็บ่มีทำนะ
อยู่ อยู่แถวสุรประทานบ้านบ่าวมิงนะพี่น้องขอขอบใจหลายๆ